ไม่หรอกถ้าถ้าดูทรงของการดูม็อบอะนะฮะเราก็ผ่านกันมาหลายม็อบ ถ้าม็อบแบบนี้คือม็อบมาด้วยใจสังเกตหนึ่งไม่มี
มันออร์แกนิกมาก
ไม่มีการค้างคืน
ไม่มี
อ่ะ
เออ
ม็อบที่จับพิรุธได้ว่าไม่มีเงินก็คือม็อบไม่มีการค้างคืน
อืม
อ่า
นะฮะสองม็อบที่มาจากธุระอื่น
ค่ะ
เช่นแต่งตัวใส่เสื้อเชิ้ตจากหลังจากทำงานแบงค์
อ่า
หรือใส่ชุดนักศึกษาหรือใส่ลักษณะเหมือนกับออกจากรั้วแล้วถอดเสื้อออกแล้วใส่เสื้อง่ายๆ
ค่ะ
ข้างล่างยังเป็นกึ่งๆนักศึกษาอยู่
อืมอืม
ค่ะ
แล้วลักษณะของคนไม่ได้ย้ายมาจากต่างถิ่น
อืม
เราซูมสิฮะเราซูมเราซูมได้เลย
อืม
ห้าหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนท้องถิ่นหมายความว่าคนในกรุงเทพ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ว่านะครับคนกรุงเทพกับคนต่างจังหวัดเวลาถ้ามาม็อบเนี่ยมันต้องมีการตระเตรียมไม่เหมือนกัน
อืมอืม
คนต่างจังหวัดอาจจะต้องมีกระติกน้ำ
ค่ะ
เออ
คนต่างจังหวัดอาจจะต้องมีผ้าพันคอ
บางทีนั่งรถทางไกลกว่า
อ่า
อาจจะมีเสื้อวอร์ม
ด้วยหลายอย่างใช่ค่ะ
นะอาจจะมีรองเท้าผ้าใบ
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะค้างคืน
อืม
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยเหมือนกับเป็นการ reunion ประจำวันแล้วก็จบเดี๋ยวนั้นนี้ก็จบไปอย่างเงี้ยลักษณะเนี่ยเนี่ยดูดูดูลักษณะของคนน่ะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้ไม่ได้ถาวร
นี่วันนี้จบไปแล้วสองทุ่ม อืม
อันนี้มาแล้วก็กลับเดี๋ยวก็กลับแล้วไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ไม่มีแม้กระทั่งเป้ไม่มีอะไรเลยมีแค่ของใช้ติดตัวที่ไปทำงานมา
อืม สะพายมาตอนเช้าก็มาอย่างเงี้ย
อันนี้ สังเกตได้แล้วลักษณะอาการเห็นไหมอาการของเขาจะเป็นนักกิจกรรม
อืม
ไม่ใช่นัก
ก็เหมือนกิจกรรมเนี่ยเนี่ยเหมือน
เหมือนนัก
เนี่ยเนี่ยมันเนี่ยเนี่
กิจกรรมในมหาลัย
บางคนบอกว่านี่คือม็อบมหาลัยคือแบบว่าเหมือนจัดงานแฟร์ในมหาลัย
ยมัน
เหมือนงานเฟรชชี่ไนท์
ใช่
เออ
อันนี้มันเป็นนักกิจกรรม
มันเป็นพลังวัยรุ่นด้วยแหละมันเป็นพลังของของเด็กๆตอนนี้ด้วยจริงๆแล้วไม่ไม่ได้แยกนะคะว่าจะต้องเป็นเด็กเท่านั้นถึงจะมาได้จริงๆเป็นแบบว่าเออพ่อแม่แม่ป้าอะไรใดๆก็มาได้พี่แต่
มากันได้หมด แต่ว่าแบบนี้เขาจะไม่ได้รอรับคำสั่งไงถ้าม็อบจัดตั้งจะนั่งรอรับคำสั่ง
ใช่
อ่า
ใช่อันนี้เราสั่งเขาไม่ได้
แต่ถ้าม็อบแบบนี้ต่างคนต่างทำ
เราสั่งเขาไม่ได้
คือมีหลายครั้งมากเลยที่มีคนแบบพี่สายต้องบอกนะคะแกนนำต้องแบบให้แกนนำไม่พูดเรื่องนั้นพูดเรื่องนี้ไป
เขา โอ้ย
กูยังไม่รู้เลยค่ะว่าใครเป็นแกนนำม็อบเนี้ย
<laughs> ปรากฏยังไม่รู้อ่ะบางคนบอกว่าธนาธรเป็นแกนนำเพราะเห็น
ค่ะ
โอ้ย
ธนาธรไปนั่งกินธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจธนาธรไปนั่งกินข้าวกับพวก
จริงๆนะ บางวันก็เมตตาธนาธรว่าแบบเออมึงก็ตำบลกระสุนตกเนาะ
ธนาธร คืออะไรทำบนทำไมเมตตาธนาธรเพราะอะไร
ตำบลกระสุนตกคืออะไร
อะไรก็ลงเงี้ยละ
คือ เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอคนก็ด่าคือแบบ โถอ่ะแบบโถ โถจริงๆอ่ะว่าแบบเออมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยคือซวยอ่ะว่างั้นเถอะเออ
เออ คุณก็เลยบอกว่าม็อบเนี้ยมั่นใจเลยว่าตัวคุณเองยังไม่รู้เลยใครเป็นแกนนำ
ไม่รู้ค่ะ
จริงๆเพราะทุกคนสามารถขึ้นไปพูดได้หมดเลย
ได้หมดเลยดังนั้นคือคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่จับแกนนำจับกันไปหมดแล้วคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวม็อบก็ต้องหยุดแล้วไม่มีแกนนำแล้วเว้ยมันก็มีทุกวัน
อ่า
คุยยาวๆไปเลยก็ได้ อืม
เหรอฮะ เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่า เฮ้ยยังไม่รู้ม็อบเป็นแกนนำความถาม
อืมถ้าเกิดถึงห้าร้อยห้าหมื่นเมื่อไหร่คุยต่อเลย
นี่จะตอนนี้สี่หมื่นแล้ว
เออเอาให้ห้าหมื่นแล้วไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงเนี้ย
นะฮะ ปรากฏว่า วันนี้เขาบอกมีดาราเริ่มเปิดตัวกันเยอะพอสมควร
อ่าฮะ
เริ่มเปิดตัวกันแบบว่าเฮ้ยไปร่วมไปร่วมม็อบครั้งนี้กัน
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่ไม่กลัวเพราะอะไร
จะต้องไปถามเขาปะวะ
อย่างแก
เอาฉันไม่ได้กลัวมาสิบปีแล้วไหมอะ คือ คือคือถ้าอย่างตอนนี้เราว่าจะบอกยังไงดีอะคือเด็กเขาโตมาแบบเป็นพลเมืองโลกอะเขาไม่ได้เป็นเฉพาะพลเมือง
ค่ะ
อืมอืม
ไทยอะเขาเขาเขาโตมาพร้อมๆกับที่เห็นว่า
อ่า
เอาเงี้ยเราเนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยห้าคนเนี่ยเพิ่งรู้จักอาหารเกาหลีมันสักสิบปีที่แล้วเอง
อืม อืม
อืม
เออ
แต่เด็กเขาโตมาพร้อมมันเลยนะเขาเขากินอะไรนะกินต๊อกกิน
เออจริง
ต๊อกบก
ต๊อก
เออ
กี
ต๊อกบก
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งีฉันแบบเดี๋ยวต๊อกคืออะไรหนู brief แม่ก่อนลูกแม่ช้าเออคือ
อยากกินต๊อกต๊อกคืออยากกินต๊อก
กินแป้งตอก
ต๊อกต๊อกคืออะไร
อ๋อ
อกหัก
เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
กินแป้งต๊อก
เออ
น้องทุกคนรู้ get เข้าใจสามารถสั่งของแบบข้ามประเทศได้คำนวณ
เออจริง
พวกเราพวกเราไม่ทันพวกเขา
เขียน
ใช่ไม่ทัน
ไม่ทันทวิตเนี่ยโอ้โหกว่าฉันจะหัดพิมพ์ให้มันอยู่ใน
ร้อยสี่สิบอัก
เออจำกัดของมันได้อะ
เออเออ
อ่า
นานมากคือกูก็ยืดเยื้ออยู่นั่นนะเอิงเอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะแต่ว่าเด็กเขาเกิดมาเพราะกับความเป็นไวรัลอะ
ค่ะ
อืม
คือเขาเขียนแล้วเขาเขาเข้าท่อนฮุกเลยไง
เออ
กูนี่ก็ intro เนาะ
เออ
เมื่อก่อนเราเรียนมาต้องมี intro
เออเราเรียนมาต้องมีคำนำ
ต้องมีจั่ว
เนื้อหา
เรียนคุณดาดาอะไรอย่างเงี้ย
ก่อน
ใช่
เอาว่าไปแต่เด็กเขาปุ๊บเขาเข้าท่อนฮุกเลยดังนั้นถ้าคนที่ไม่คุ้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าก้าวร้าวจังวะ
เออก็จริง อืม
คือเขาไม่อ้อมค้อมไงเขาบอกเลย
ค่ะ
อืม
อืม
คำถามบางคนก็
เอ้ยอีนี่นี่
อุ้ยอะไร
ตกใจทุกครั้งเลยอ่ะ
เดี๋ยว
คำถามคือคน
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนต้องม็อบหลายอย่าง
คนก็บอกว่าใจอ่ะเป็นส่วนหนึ่งในการปลุกระดม
ปลุกระดม
ปลุกระดมมวลชนให้ออกมากัน
มีหลานไหม
หลานมีเด็กน้อย
มีหลานปะมีหลานปะ
มีหลาน
ฉันมี
ปกติเคยสั่งหลานให้กินข้าวได้ในครั้งเดียวไหมคะ
ไม่ได้
เออก็ไม่ได้ใช่
เออ
เขามากันเอง
ใช่ จะทำยังไงกูก็มีหลานอายุหกขวบกูก็สั่งมันไม่ได้
กู
อืม
อ่ะสั่งให้ลูกตื่นแปดโมงเช้าติดกันอาทิตย์หนึ่งโดยที่แบบ คุณไม่ต้องบังคับอ่ะคุณลอง
อืมอืม
สมัยนี้อย่าอย่าอย่าไปดูถูกความคิดของคนรุ่นใหม่
ของเด็กๆไม่ได้เลยนะ
เพราะอะไรรู้ไหมการดูถูกความคิด
ยิ่งดูถูก
เหมือนยิ่งทำให้เขาแข็งแรงขึ้น
ถูก
ยิ่งดูถูกเขามากขึ้นจะทำให้เขาเนี่ยศึกษามากขึ้น
อืม
จะทำให้เขามองรอบด้านและมองโซเชียลมองวิธีการมากขึ้น
อืม
เห็นไหมว่าว่าเขานัดม็อบอะนัดเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่ชั่วโมง
จริงเขา
ใช่
ทำไมมันเต็มอะ
นัดกันกี่เต็มได้ยังไงวะ
แล้วขอโทษนะ คนกรุงเทพสังเกตไหมวันนี้ผมก็วิ่งงานอยู่นะฮะสังเกตไหมว่ารถไม่ติด
รถไม่ติด
เออ
รถไม่ติด
สังเกตนี่ไงรถไม่ติดถ้าเป็นม็อบสมัยก่อน
ใช่ รถติด
เมื่อสมัยสักหลายๆประมาณสิบปีที่
โอ้โห
อ่า
แล้วถ้ากินพื้นที่ลุมพินีคือติดทั้งหมด
ติด
ใช่
รอบบริเวณ
เออจริง
ไม่ต้องคิดไปไหนเลยนะ
อืม
ทำไมม็อบรถไม่ติด
เออจริง
เพราะม็อบทั้งหมดเก่งมาใต้ดิน
เขามากันเอง
มาบีไม่มา บี ที เอส ไม่ได้ว่านะถ้าเกิดสมมติไม่ใช่คน local อ่ะจะไม่รู้ว่าลงสถานีไหนต่อ subway ตรงไหนต่อ
ค่ะ
เอ่อ เอ็ม อาร์ ที ตรงไหนมันจะสับสนไปหมดแต่พวกนี้มาเอง
คือจะบอกว่าตอนนี้เรื่องของการชุมนุมมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็น part หนึ่งของชีวิตของเด็กๆไปแล้วคือเขาสามารถเลือกได้ว่าม็อบเนี่ยวันนี้พูดเรื่องนี้เราสนใจเราไปฟังก็ไปเอ้ยอันนี้เราทีมนี้เราไม่อินเราก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ว่าพอพอมันมารวมกันหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เด็กๆก็ค้นพบว่ามันมันมีหลายๆเรื่องมากๆที่พวกเขายังไม่เคยได้รู้แล้วมันถูกเอามาพูดเขาก็อยากจะฟังมากขึ้นคราวนี้มันนัดกันเองแล้วอ่ะ
อืม อืม
อืม
คือทุกวันนี้ไซมีหน้าที่แค่เตรียมข้าวให้พออ่ะ
แค่นั้นหน้าที่ของหล่อนคือแม่บ้าน
ใช่
แกเคยโดนขู่บ้างไหมวะ
ขู่ว่ากับข้าวกูไม่อร่อย
ขู่ไม่ไม่แล้ว ขู่แบบว่ามึงอยู่เบื้องหลังแบบว่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังในประเทศ
โอ้ยโดน
แบบให้หยุดการกระทำเหล่านี้อะไรเงี้ยโดนขู่บ้างไหม
เออ
โดนค่ะก็โดนคือก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบว่าเป็นเป็นตัวจริงตัวปลอมแบบหรืออะไรยังไงมาเขาก็แบบ
ค่ะ แต่ก็ส่งมา
เออเขาก็ส่งมาอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบว่าก็ไม่รู้จะหยุดยังไงอะค่ะเพราะว่าก็ห้ามไม่คือไม่ได้ยุตั้งแต่แรกในเมื่อไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งแล้วกูจะไปสั่งให้เขาหยุด ได้ได้ยังไงอะมันมันไม่ได้อะมันไม่รู้จะทำยังไง
เออ อย่างที่วันนี้คุณกำลังยืนยันที่วันนี้เราสัมภาษณ์กันมาตลอดหนึ่งยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นแกนนำ
อืม
ไม่รู้แล้วนี่แล้วนี่ก็คือเพิ่งรู้
แล้วม็อบนี่มันเกิดขึ้นมาได้ไงก็ยังไม่มีใครรู้
ไม่ <coughs> มันมาจากความรู้สึกของทุกคน
ใช
อย่าไปดูถูกความรู้สึกเขาเลยแล้วก็อย่าไปตีความเพราะว่าถ้าสมมติไปตีความในทางที่ผิดเนี่ยมันก็ไม่มีวันหรอกที่จะแก้ปัญหากันได้
่
ค่ะ
ถูก
เพราะว่าบัตรปัจจุบันน่ะพลังของพวกเขาอ่ะ
ค่ะ
มันเหลือเฟือจริง
มันเหลือเฟือจริงๆต้องยอมรับมันเหลือเฟือจริงๆ
ยิ่งพอเหมือนเหมือนเขาโดนผู้ใหญ่บอกมาว่าเด็กไม่อ่านหนังสือเด็กไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เด็กไม่โน่นเด็กไม่นี่ เขาอ่านแต่เขาอ่านคนละเล่มกับคุณ
ใช่
เออว่ะ
อืม
คือคือทรายนอกจากจะเป็นเป็นเป็นนักแสดงเป็นอะไรอย่างนี้ด้วย